พี่น้องกำลังหาหอยจ้ะ
เอา
โน่นแหละที่ไหนมันดูริมกันเลย
ไม่รู้หรอก
เขียดปาด
เอาอันหญ้าขึ้นจากน้องพี่น้อง
เราเป็นแม่หอย
เก็บหอยอันหอยนำนะ อันนั้นซอสนางแต่ง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ขี้โตมค่าขนาด
มันหมักหอยเห็นหมักมันหมักน้ำ
นี่นะพอเอา
มามาพันนะตัวนี้ลอยนะพัดจะพันมันนี่เกี่ยวบะเขาเลย
ไปจะเห็น ดึงมันออก
มันนอง
ฟัน ไป
หัวยัง
กำลังบุกพี่น้อง
จังสิ
หัวบัว
แล้วก็ดึงเอา
เอาหอยเชอรี่
นี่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 ไอ้ไง ใหม่เลย
โอ้ย โอ้แม่นลงอันหนึ่ง นี่เฮ้ยพันจะพันมัน
เฮ้ยขีดปาด
พันมันนี่ลูก เออ
เกือบตีนค่ะ
พันมันนี่ เพราะมันลงอันหนึ่ง
หอยโอ้ย
พี่น้องเก็บหอยมาได้เลยพี่น้อง
ขึ้นได้จะก่อนอันนี้นะไม่ได้จะเอาลงหรอก
หอยเชอรี่ แล้วชีลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า
เดี๋ยวมันเสียบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า